อ่าสวัสดีครับผมมื้อนี้ตามต่อครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ช่างก็ได้ใส่ระแนงแล้วครับผมใส่ระแนงใส่ชายคาแล้วนะครับเนาะ นี่จะเป็นสีขาวครับผมเพราะว่าลายไม้บ่มีนะต้องใส่ต้อง อ่าทาสีเอาครับผม มาตัวนี้เป็นระเบียงครับผมระเบียง นี่ครับมอง มองมองกระติกน้ำครับมองกระติกน้ำจะเป็นระเบียงนะครับ นี่ทางบรรยากาศทางหน้าบ้านครับผมหน้าบ้าน เมื่อนั้นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ใส่อั่น อ่าเหล็กระแนงนะครับเนาะคานเหล็กระแนงนะครับเนาะมื้อนี้ก็น่าจะ อ่าใส่หลังคาครับผม ครับ ไปนี่ครับผม ทางหน้าบ้านครับ กับช่วง อ่าบรรยากาศก็ กำลังสิเย็นๆจักหน่อยแหล้วครับผม ลม เย็นช่วยๆ บรรยากาศรอบๆ อ่ามื้อนี้น่าจะได้มุงหลังคาครับผมมื้อนี้มุงหลังคานำเนาะเพราะว่าหลังคาสันไทยอิหยังเขาเจ้าก็มาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอ่าหลังคากันนะครับเนาะ รอบข้างบ้าน ข้างบ้านข้างบ้านนะครับเนาะ คือว่าต้นไม้เพิ่นก็ตัดออกแล้วนะครับเนาะเพราะว่า มันสูงครับสูงแล้วมันจะเสี่ยงกับอั่นน่ะ เวลาลมมามันสิ พัดลงมาถูกเรือนนะครับเนาะนี่ มันก็เลยจำเป็นต้องตัดออกครับผมไปครับไปเบิ่งหลังคา หลังคาสันไทยนะครับเนาะ สันไทย สันไทยมาแล้วครับผมนี่ เออครับเป็นสี น้ำตาลครับผมสีน้ำตาลนะครับเนาะ คาดว่ามื้อนี้น่าจะได้มุงนะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวมื้อหลังผมจะมา อัปเดตใหม่นะครับเนาะขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม